เป็นอะไรเนี่ยปิ้งไก่ เป็นอะไรน้อง เอ็งกังวลอะไรเนี่ยน้องชาย ไหนบอกพี่สิ
กังวลเรื่องอะไรเหรอครับพี่ บา บาเทอร์อ่ะถ้าสมมติว่า ถ้าปิ้งไก่แบบว่าติดแบบว่าเฮฮาหรือแบบว่าทำให้บาเทอร์แบบว่าไม่พอใจปิ้งไก่ขอโทษด้วยครับ แต่ ปิ้งไก่แค่อยากให้หัวเราะเฉยๆครับ ปิ้งไก่ขอโทษครับ ปิ้งไก่ไม่ได้เจอปีนเกลียวบาเทอร์ครับก็แค่ แบบ ด้วยความที่แบบปิ้งไก่พูดเก่งอะครับก็เลยแบบอยากให้เฮฮาครับแต่ ขอโทษด้วยครับ บาเทอร์อยู่ไหมจ๊ะนี่
เออ ตอบว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ ไม่ได้กังวลอะไรแต่ถ้า บาเทอร์แบบว่าคิดว่าแบบทำไมปิ้งไก่ถึงพูดหรือเหมือนแบบเล่นใน TC เมื่อกี้ปิ้งไก่ขอโทษครับ
เรื่องอะไรวะ
ก็แค่ อ้าว ก็ที่ปิ้งไก่แบบพูดไงว่า เรื่องเก้าอี้หรืออะไรเงี้ยที่ปิ้งไก่แซวอ่ะ ปิ้งไก่คิดว่าแบบ
คิด
บาเทอร์เรียกมาถามไง
คิดเยอะจังอ่ะฮะ คิดเยอะจัง
เอาปิ้งไก่แค่ใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วบาเทอร์มันระวังจริงช่วงเนี้ยจ้ะ ตั้งแต่เล่นมาปิ้งไก่ไม่ได้ปีปากพูดเลยตอนเล่นอ่ะ ช่วงนี้ใช้ชีวิตแบบระมัดระวังเลยอ่ะ
อืมเอ้ย ไอ้เจ๊ไปนำน้องดิ นำกลุ่มดิเดี๋ยวกูตามไป
รวมแล้วเพื่อนไปรวมแล้วเพื่อน
เออกูตามไป
ให้น้องไปรวมละ
เดี๋ยวไปทำทลายปิ้งไก่แป๊บนึง
โอเคเพื่อนโอเคโอเค โอเคโอเค บายบาย
ไม่ปิ้งไก่ พร้อมยัง
พร้อมอะไรอะบาเทอร์ อ่ะถ้าพร้อมไปโดนกระทืบหรืออะไรหรือเราไปกระทืบเขาปิ้งไก่ก็พร้อมมันก็มีบาเทอร์อยู่ไง แต่พร้อมในเรื่องไหนละบาเทอร์เรื่องที่ดีหรือเรื่องไม่ดีจ้ะเนี่ย
พร้อมไหม
อ่ะพร้อมปิ้งไก่พร้อมถ้ามี brother อ่ะ ปิ้งไก่พร้อมหมด เดี๋ยวปิ้งไก่ ใส่เสื้อกระแป๊บนึงนะ ไม่ได้เลยเข้าเขตนี้บอกเลยตอนบ่ายเขาพุบพับพุบพับพับกันอ่ะ
อันนี้เขตใครเนี่ยสีชมพูเนี่ยแดนใครเนี่ย
โอ้โห
เป็นแดนหมอ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ของดินแดนซังโนะเราอยู่นู่นจ้ะบ้านหัวใจ ไม่ใช่แถวนี้แน่นอน brother แล้วต่อไปไหนจะเรื่องที่อยู่อาศัยอีก brother ตอนนี้เราต้องคิดกันหลายเรื่องอ่ะทั้งเรื่องที่อยู่อาศัยที่บ้านเขาจะเอาเข้ามาแล้วเงินมีเช่าหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปวดหัวอะ ปิ้งไก่ถึงบอกอะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติอ่ะ
เอ็งมีสติดีวะช่วงนี้
มันก็ไม่อ่ะ brother
ทำไมล่ะ
ก็ที่ปิ้งไก่มาบอก brother เมื่อวานไง มันเสียดายแค่มันมีความทรงจำเยอะ brother ปิ้งไก่เลยแบบเสียดายไงแล้วมันเสียใจเฉย
อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ
โอ้ บาเทอร์จ๋าอันนี้พามารอคนอื่นมาหรือว่าพามาถ้ำค้างคาวจ้ะเนี่ยบรรยากาศไม่น่าเข้ามาเลยจ้ะ brother
เรามาคุยกันหน่อยดีกว่า
ครับ brother
เอ็งมีอะไรอยากจะบอกพี่ปะน้อง
สิ่งที่อยากบอกเหรอ ก็รัก brother อะแล้วก็ไม่ทำตัวเหมือนเดิมแล้วครับ
เรื่องอื่น
เรื่องอื่นไม่มีอ่ะ
ที่
เรื่องไหนจะ brother
ที่เอ็งรู้ข่าวมา หรือว่าเอ็งไปเห็นมา เรื่องนั้นแหละ อย่าต้องพูดแล้วว่าเป็นเรื่องอะไรมึงรู้อยู่แล้วว่ากูถามถึงเรื่องอะไรน้อง
brother หมายถึงเรื่องอะไรนี่
อืม ก่อนพี่ไปพี่ให้เอ็งทำอะไรบ้างอะ
ไม่ให้แก๊งเรามีผู้หญิงครับ
อืม แล้วอะไรอีก
แล้วก็ ให้ทำตัวดีๆครับ
อืม แล้วทำอะไรสำเร็จบ้าง
ทำสำเร็จจาก brother ปิ้งไก่บอกเลยเพื่อน brother ตัวดีเลยคนชื่อมูนะจ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ปิ้งไก่จำได้เลยยกกำลังสองจ้ะถ้าเป็นเรื่องผู้หญิงอะปิ้งไก่ก็ทำสำเร็จ คนแรกเลย
อ้าวสรุป
number one เลย
สรุปว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ก็
งง
สำเร็จไหมเหรอ
สำเร็จก็คือไม่มีใครทำอะไรกับผู้หญิงเลยไม่มีใครยุ่งกับผู้หญิงเลย
ไม่อ๋อถ้านั้นไม่มีจ้ะ
มีคนยุ่งกับผู้หญิงเหรอ
อะไรจ้ะ brother
มีคน เป็นไงบ้างเรื่องที่ให้ทำอ่ะสรุป สรุปว่ามีคนยุ่งหรือไม่มีคนยุ่งนี่
ไม่มีจ้ะ
อ้าวแล้วยกกำลังสองเมื่อกี้คืออะไรเพื่อนตัวดีคืออะไร มึงจะบอกเองหรือว่ามึงจะออกแก๊ง
ยกกำลังสองปิ้งไก่หมายถึงไอ้นี่ครับ เปครับ
โกงออกจริงนะตอนนี้เลยนะ
เขาเป
โกหกเหรอ
เขาดีกับปิ้งไก่เขาไม่ปิ้งไก่ไม่ได้โกหก
พูดมา
ก็ปิ้งไก่ก็บอกไปแล้วอ่ะ ปิ้งไก่ก็พูดไปแล้ว brother ก็บอกไปแล้วว่าเขาเปย์ปิ้งไก่เฉยๆอ่ะ
โกหกไหมเนี่ย หึ
ไม่ได้โกหกจ้ะ ปิ้งไก่ไม่ได้โกหก brother ปิ้งไก่ก็ทำตามที่ brother บอกอ่ะ แก๊งเราก็ขยันกันหมดแต่ brother พี่ๆคนอื่นเขาดีจ้ะ
นั่งจะร้องไห้ทำไมวะ
แล้วพี่ ปิ้งไก่ไปโกหกอะไร brother อะ brother ไม่รักปิ้งไก่แล้วเหรอ brother จะเอาปิ้งไก่ออกอะ
ก็อย่าโกหกดิ
แล้วปิ้งไก่ไปโกหกอะไรอ่ะ ก็บอกว่าไม่ได้โกหกอ่ะ ปิ้งไก่ไม่ได้โกหก brother จ้ะ
โอเค ไม่ได้โกหกก็ไม่ออกไง เป็นไรวะ น้ำตาไหลเลยไง แค่ถามเรื่องเนี้ยนะ มีอะไรในใจปะเนี่ย
ไม่มี brother ปิ้งไก่มันไม่ได้โกหกอะ
ชัวร์
ชัวร์จ้ะ
ไม่อยากขายหรือไม่อยากยังไง อืม
brother ก็รู้อะ ถ้าปิ้งไก่นับถือใครปิ้งไก่ก็นับถือจริง
ไม่อยากขายมันเหรอ
เพราะก็พี่ปิ้งไก่อะ brother
แล้วกูไม่ใช่พี่มึงเหรอ
ก็ใช่ แต่ปิ้งไก่ก็ไม่อยากเลือกอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีทั้งคู่อะ แต่ปิ้งไก่ไปดื้ออะไรกับ brother
มันมีอะไรใช่ปะเรื่องเนี้ย
มันไม่มี
ไม่มีแล้วเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ไม่มีอะไรมันจะมา ซีเรียสอะไรวะถ้าไม่มีก็คือไม่มีดิถ้าไม่มีคือไม่ได้ออกแก๊งก็จบ
ปิ้งไก่ก็แค่ไม่อยากให้ใครมองว่าไม่ปิ้งไก่แค่ไม่อยากให้ใครมองว่าดื้อแล้วอ่ะปิ้งไก่ก็ทำตัวดีอยู่อ่ะ
มันก็พูดความจริงสิถ้างั้นอะ
ก็พูดไปแล้วอ่ะ
ไม่อยากบอกฮะ
brother ไม่นะ brother
มันไม่อยากบอกหรือว่าบอกไม่ได้
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจ้ะ
ชัวร์ปะ แล้วเมื่อกี้ถามตอนแรกคืออะไรบอกว่าเต็มเลยเพื่อนเพื่อน brother ตัวดีเลยคืออะไรวะ ยกกำลังสองด้วยอ่ะพูดมาอธิบายหัวข้อนี้มาให้แบบ ให้มันกระจ่างอะ
อายุกำลังสองก็คือ ช่วงที่ brother หายไปอ่ะเขาทำให้ ปิ้งไก่คิดถึง brother อันนี้คือยกกำลังหนึ่ง
เดี๋ยว อืม
กำลังที่สอง เขามาช่วยปิ้งไก่ตอนปิ้งไก่โดนกระทืบอ่ะ อันนี้คือยกกำลังที่สอง
แล้วมันเกี่ยวอะไรเรื่องผู้หญิง
เอ้า ก็ไม่เกี่ยว
กูถามว่าเรื่องผู้หญิงไหมเหรอ ฮะ มึงแท้เหรอ
ไม่ได้แถม brother
ไม่เป็นอย่างนี้ใช่ปะ
ไม่ได้เป็น brother ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ก็เชื่อฟัง brother มาตลอดอ่ะปิ้งไก่จะเป็นแบบไหนอ่ะ
อืมอืม อ้าวไม่มีเรื่องหญิงก็คือไม่มีใครมีใช่ไหม
ใช่
แล้วเมื่อกี้มึงตอบเรื่องอะไร อืม
ปิ้งไก่ขอโทษครับ
เฮ้ยขอโทษไม่ได้เดี๋ยวมันคำถามมันก็ชัดเจนอยู่นะ
ปิ้งไก่แค่พูดเรื่อง
เฮ้ยเอาดีๆจะโกหกหรือจะ
ไม่ได้โกหกปิ้งไก่แค่ตอบแบบติดตลกครับ
ยังไงวะไม่เข้าใจติดตลกคือเกี่ยวอะไรกับ ยกกำลังสองแล้วกูไปเกี่ยวอะไรด้วยวะ
ไม่ brother ไม่เกี่ยว
ไม่เข้าใจตอนนี้คืออะไร
brother ถามถึงเรื่องผู้หญิงใช่ไหมแต่จริงๆแล้ว
อืมแล้วมึงตอบไปไหนมาแล้วไปตอบเรื่องอะไรไปยกกำลังหญิงนู่นไปเรื่องนู้นได้ไง
ไม่มี แต่ปิ้งไก่ก็เลยตอบติดตลก brother ก็เลยเอามาพูดครับ แต่จริงๆแล้วไม่มีจาก brother
ไม่มีก็คือไม่มี จบแล้วมึงจะร้องไห้ทำไมวะ
เอาแล้ว brother จะดุปิ้งไก่ทำไมอ่ะ
ดูอะไรวะมันแค่คำถาม ถ้าไม่มีอะไรมันจะเสียใจทำไมอะ คนเราจะเสียใจก็ต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อเหตุการณ์อะไรบ้าง รู้สึกผิด หนึ่ง ถูกทิ้งสอง
มันไม่มีจาก brother
กูแล้วที่กูบอกไปว่าอะไร ถ้ามึงไม่บอกความจริงกูก็จะออกแก๊งแล้วถ้ามึงบอกความจริงมึงจะกลัวอะไรอะถ้ามีความจริงในตัวเองอะ จะกังวลอะไรวะน้อง เองไม่ต้องมานั่งกังวลเลยนะเว้ยถ้าเองจริงใจกับพี่อะ ใช่ปะ จะต้องกังวลอะไรอะ
เอา brother จะบอกว่าปิ้งไก่ไม่จริงใจเหรอ
จะมาร้องไห้ทำไมอะ แล้วมึงจะร้องไห้เพื่ออะไรอะ มึงตอบกูดิมึงจริงใจกับคำตอบแล้วมึงจะร้องไห้เพื่ออะไรวะ มันจะกังวลอะไรอะในเมื่อเองถ้าเองบอกว่า
ไม่ได้กังวล brother
คำตอบที่มันไม่ต้องคิดอะคือถ้ามันไม่มีอะไรจริงแล้วแบบนั่งนั่งเสียใจร้องไห้เพื่ออะไรวะไม่เข้าใจ มันเป็นสิ่งที่เข้าใจไม่ได้เลยเองจะบอกว่าพี่ดุเองเหรอไม่ได้ดุเลยนะคือพี่บอกว่าถ้าเองไม่บอกความจริงพี่จะเอาเองออกแก๊ง ถ้าเองมีความจริงอยู่ในตัวอยู่แล้วมันจะต้องกังวลเรื่องอะไรวะน้อง นอกจากต้องกังวลเรื่องที่เองไม่ได้บอกความจริงอะ
บา brother จะบอกว่าปิ้งไก่ไม่จริงใจกับ brother เหรอ
มึงฟังดีๆนะอย่าจับใจความแค่บางจุดมึงฟังสิ่งที่กูพูดให้หมด แล้วคิดตามซะ ว่ามันคือมันเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ยกูไม่เข้าใจมันจะเสียใจเรื่องอะไรตอนเนี้ย
ปิ้งไก่
อืม
ไม่มีอะไรหรอก brother
เออกูก็พามาถามปกติถ้าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรก็กลับไปแค่นั้น โดยปกติแล้วคนเรามันถ้าไม่มีอะไรมันจะเสียใจมันหรือว่ามันจะกังวลหรือว่ามันจะรู้สึกผิดเพื่ออะไรอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
แต่มันไม่มีอะไร brother
แต่ถ้าไม่อยากบอกตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากูรู้เองอะมึงกับกูก็ขาดกัน
โอ้ brother ไม่เอาคำนี้ brother
แค่นั้นเพราะกูเลือกที่จะถามมึงแล้วกูไว้ใจมึงแล้ว น้องชายโอเคปะ
โอ้ brother
เราไม่มีอะไรต้องคุยกัน ถ้ากูรู้เองว่าสิ่งที่มึงบอกมันเป็นเรื่องโกหกอะ เพราะในเมื่อกูไว้ใจให้มึงไปทำงานสองอย่างเอง มึงเลือกที่จะโกหกเลย แล้วต่อไปเราอยู่ด้วยกันได้ไงอะ ความจริงใจเราไม่มีให้กันตั้งแต่แรกเลยอะ ใช่ปะ
มันไม่ใช่ brother
ก็ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องกังวลจบปะ อันนี้เข้าใจไหม สิ่งที่พี่บอกไปทั้งหมดวันนี้ก็คือถ้ามันไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรเองกับพี่ก็เหมือนเดิมความสัมพันธ์เหมือนเดิม โอเคปะ โอเคใช่ปะ ไม่โอเคบอกได้นะเว้ย เผื่อเราคุยกันได้ ก่อนที่ ความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไง ตอนนี้เราคุยกันได้ทุกเรื่อง เองก็ยังเป็นน้องพี่อยู่
Brother ปิ้งปิ้งไก่ตอบก็ได้ครับ
ถ้าเลือกที่จะพูดแล้วอะถ้าพูดไม่หมดอย่าพูดเก็บไว้ โอเคปะ น้องชาย
ปิ้งไก่เป็นปิ้งไก่เองครับที่ทำไม่ได้ ปิ้งไก่ไปมีเรื่องผู้หญิง
อืม แล้ว
ที่บราเธอร์ถามไงว่า ใครในแก๊งเรามีผู้หญิงหรือเปล่าอ่ะ มีไงก็คือปิ้งไก่ครับ
อืม แล้ว มึงจะร้องไห้เพื่อ
นั่นแหละบราเธอร์ไม่มีแค่ปิ้งไก่ครับ ที่ทำไม่ได้
โอเค คนอื่นไม่มีนะ ถ้าไม่มีอะไรจะได้ไปกันต่อ ขอให้ความสัมพันธ์เรายืนยาวนะเว้ยน้องชาย
บราเธอร์
ขึ้นรถดีกว่า ว่าไง
แล้วบราเธอร์ล่ะมีว่าผู้หญิงอ่ะ
ก็มึงก็ไปกับกูอยู่นั่นไง
ไม่ปิ้งไก่ถามว่าบราเธอร์มีหรือเปล่า
แต่ที่มึงไปกับกูไม่มีเหรออันนั้นอะ อืมมึงเริ่มสงสัยในตัวกูแล้วใช่ปะ
ไม่ได้สงสัยครับ
ใช่ไหมมึงเริ่มคิดแล้วใช่ปะ
ไม่ได้คิดบราเธอร์
แล้วมึงจะถามทำไมวะ ในเมื่อมึงรู้อยู่แล้วอะ
อ้าวแล้วบราเธอร์ไม่คิดมุมปิ้งไก่บ้างเหรอว่าบางครั้งปิ้งไก่ อาจจะโกหกเพราะรักษาความสัมพันธ์พี่น้องก็ได้อ่ะ
ก็อยากให้กูรู้แค่นั้นเองอยากจะโกหกก็โกหกไปถ้าวันไหนกูรู้ขึ้นมามือกูก็จบกัน
อ้าวแล้วทำไมอ้าวบราเธอร์แล้วปิ้งไก่ถามหน่อยแล้วทำไมมันมีแต่ปิ้งไก่ ที่จะโดนบราเธอร์ทำโทษอ่ะแล้วถ้าตัวบราเธอร์มี แล้วงี้ปิ้งไก่ก็โดนทำ
มึงอยากรู้ใช่ปะ ก็กูเป็นหัวหน้าไง ถ้ามึงอยากเป็นแบบกูมึงก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าดิ
ไม่เป็นเป็นน้องบราเธอร์นี่แหละปิ้งไก่แค่อธิบายเฉยๆอ่ะ
ไม่งั้นไม่ต้องเสือกสงสัยอะไรทุกอย่างอะเข้าใจปะในตัวกูอะ